โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ ดอกไม้อะไรเนี่ยสวยมากเลย มีดอกคุณนายตื่นสายด้วยโอ้โห สีสันสวยงามมากเลยครับ
ขายลอตเตอรี่ไปให้เขาดู
น่ารักมากครับร้านนี้ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวพ่อของซีก็จะพามาเดินดูต้นไม้นะครับอ่าอยู่ที่สี่แยกพลับพลานะครับหรือเรียกอย่างว่าสี่แยกตลาดนัดนินจาเก่านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาหาซีกับพี่ทิพย์กันเลยดีกว่านะครับ อ่าอ่าซีไปไหนเนี่ยซีไปไหนเนี่ยอ่าซีสวัสดีค่ะโอเคและพี่ทิพย์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันลูก
วันนี้เรามาดูต้นไม้กัน
ฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวคุณพ่อของซีก็จะพาเดินดูต้นไม้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมครับร้านแรกก็จะเป็นร้านในส่วนของกระบองเพชรนะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับโอ้โห หลากหลายสวยงามมากๆนะครับร้านแรกนะครับร้านเกี่ยวกับกระบองเพชรล้วนๆเลยนะครับ ดูซีกับพี่ทิพย์ครับเดินนำหน้าไปนู่นเลยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้านของกระถางนะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่มากเลยครับกระบองเพชรนะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับโอเคนะครับ อ่ะ อาซีนี่ตัวอะไรลูก อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ฮะคืออะไรนะ ฮะชิงช้าม้าเหรอ บ้า โหดูครับท่านผู้ชมครับอันนี้ร้านเฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับสวยมากเลย ร้านใหญ่มากเลยเนาะ อันนี้ชิงช้าไม้ใช่ไหม ห้ามนั่งนะลูกนะดูเฉยๆลูก อันนี้ชิงช้าไม้ลูก เออดูดิลูกนี่นี่นี่ดูดิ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 เห็นไหม เนี่ยสีอะไรนี่ลูก ติ๊กต๊อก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  อ่าป้าเดิน
ถ้านั่งได้แต่
เดินชมต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ป้าป้าป้าซีเดินต่อป้า นะครับ ลมก็แรงพอสมควรครับวันนี้ครับ โอ้ท่านผู้ชมครับมีโอ่งเล็กด้วยนะครับ ร้านสวยมากเลยครับร้านนี้ครับมีน้ำพุด้วยนะครับ มีโอ่งเล็กด้วยโอ้นะครับท่านผู้ชมครับ อืม โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับ ร้านต้นไม้ประดับนะครับถือว่าหลากหลายนานาพันธุ์เลยนะครับโอ้โห สวยงามมากครับ ดูนะครับ อืม เดี๋ยวเราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับกับอาซีนะครับแล้วก็พี่กิฟต์นะครับ ร้านต้นไม้นะครับ ดอกไม้ โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ ดอกไม้อะไรเนี่ยสวยมากเลย มีดอกคุณนายตื่นสายด้วยโอ้โห สีสันสวยงามมากเลยครับ น่ารักมากครับร้านนี้ครับ ร้านต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของร้านของกระถางนะครับโอ้โห หลากหลายรูปแบบครับกระถางครับ เยอะมากครับสวยงามมากครับ ดอกไม้นะครับ โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับร้านข้างหน้าเนี่ยครับโอ้โหร้านดอกไม้นะครับสีสันนะครับสวยมากเลยนะครับ โอ้โห อาซีไม่ ดูดอกไม้ครับเดินเร็วมากๆเลยอาซี นะครับมาเดินต่อกันนะครับ ร้านข้างหน้าจะเป็นในส่วนของร้านของกระถางนะครับ นะครับถ้าเราเลือกซื้อดอกไม้แล้วเราสามารถที่จะมาเลือกซื้อในส่วนของกระถางได้นะครับตรงนี้นะครับ ร้านร้านกระถางครับตรงนี้นะครับโห นะครับ มีหลากหลายไซส์เลยนะครับ สวยมากครับ โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับอาซีครับวิ่งนำหน้าไปแล้ว ไม่รอคุณพ่อเลย นะครับ โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับ ดอกไม้อะไรบ้างเนี่ย <laughs> คุณพ่อของซีก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามีชื่อว่าอะไรมั่งนะครับ อ่าคือจริงๆแล้วก็ถ้าใครรักนะครับโอเคเกี่ยวกับต้นไม้นะครับดอกไม้ก็ก็สามารถที่จะมาได้ครับ เลือกซื้อเลือกชม เลือกหาได้นะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคมีผักสวนครัวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มีผักสวนครัวด้วย โอ้มีดินด้วยนะครับ ดูซีซี ผักสวนครัวนะครับ <laughs> ซี ซี วิ่งนำหน้าไปก่อนเลย โอ้ดูครับท่านผู้ชมครับร้านนี้ มีกระบองเพชรด้วยสวยงามมากเลย มีโหนดฤาษีด้วยนะครับ ร้านนี้จะเป็น ร้านดินนะครับร้านดินนะครับร้านดินนะครับ อ่ะต่อไปลูกนู่นดูอะไรนะ คุณนายตื่นสายใช่ไหม นี่สวยไหมลูก เห็นคุณลุงยังอะสิ <laughs> ไม่มองเขาก็รู้เลย ดูครับ นี่ครับ ดูครับท่านผู้ชมครับร้านนี้นะครับ ร้านกังหันนะครับ ดูครับ ร้านกังหัน เดี๋ยวเรามาถามซีกันว่าอ่ะอาซีลูกอาซีจะเอากังหันอีกไหม <laughs> อ่ะลูกเอาไปดูเอาไหนลูกอ่ะเอาไปดูลูกไปดูอ่ะเดี๋ยวให้ซีเลือกเลือกกังหันนะครับ วันนี้ ไหนอันไหนลูก ไหนอันไหน ไหนอ่ะให้ซีอ่ะอาซีโอเคไปจ่ายตังค์ไหนเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรตัวอะไรดูก่อนตัวอะไรลูก อันนี้ตัวอะไรลูกแมลงบักใช่ไหมมาพี่ทิพย์นะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่มีแมวด้วยอ่ะ
คือร้านนี้ก็จะเป็นร้านร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนาะโอเคแล้วก็ร้านอาหารเอานี้ไหมลูก
เอาไหม
เอาไหมโอเคอ่าป้าโอเคจ่ายตังค์เลย
ขอบคุณค่ะคนสวย
ป้าหมดแล้วลูกป้าป้าโอเคโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็ก็คุณพ่อของซีก็พาซีแล้วก็พี่ทิพย์นะครับมาเดินเล่นนะครับ เดินดูเดินชมนะครับ ต้นไม้นะครับโอ้โหถือว่าสวยงามมากเลยโอเค เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกันก่อนนะครับ ว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับอาซีฮะอาซีสนุกไหมลูก อ่า แล้วพี่ทิพย์เป็นไงบ้างลูก
สนุกเหมือนกัน
โอ้โหสนุกครับก็อ่าก็พาเด็กๆครับมาเดินชมดูดอกไม้กันนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยครับอาซี <laughs> เดินนำหน้าไปอีกแล้วอาซีอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้อะไรค่ะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับอาซีบ๊ายบายลูกซีบ๊ายบายบ๊ายบาย